เมื่อไหร่นายจะเริ่มลงทุนน่ะนี่ก็ทำงานมาตั้งสามปีแล้วนะ
โอ้ยไม่ต้องรีบหรอกรอมีเงินเยอะๆก่อนแล้วค่อยลงทุนทีเดียวก็ได้ ตอนนี้ขอเอาตังค์ไปกินอิซากายะก่อนละกันเนาะไปปะเย็นนี้
เริ่มลงทุนไวเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเฟ้ย
จะดราม่าทำไมเนี่ย
ถ้านาย ดี ซี เอ วันละ สามร้อย ในกองทุนที่ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผ่านไป ยี่สิบ ปีนายจะมีเงินหกล้านแปดแสนบาท แต่ถ้านายมีเวลาให้แค่ สิบ ปี เงินที่ได้ตอนจบจะเหลือแค่ล้านแปดเองนะเฟยลงทุนช้ากว่าครึ่งหนึ่งแต่เงินตอนจบต่างกันเกือบ สี่ เท่าอ่ะ
จริงอะแต่ฉันไม่มีเงินเหลือแล้วนะ จะซื้อกองทุนได้ยังไง
ก็ใช้ point บัตรเครดิตหรือบัตรสะสมคะแนนของนายไง
ฮะใช้ได้ด้วยเหรอ
ใช้ได้สิ เพียงแค่มี point บัตรเครดิตหรือบัตรสะสมคะแนน ไม่ว่ากับเจ้าไหนตาม list พวกนี้ก็สามารถแลก point เป็นกองทุนรวมได้นะ ซึ่งข่าวนี้จะยกตัวอย่างของ SCB ให้ฟังนะ ถ้าเกิดผู้ใดใช้บัตรเครดิตของทาง SCB สามารถนำ point มาแลกเป็นกองทุนได้ สอง วิธีนะ วิธีที่ หนึ่ง คือแลกผ่าน App Mobile Banking SCB Easy อันดับแรกให้เราล็อกอินเข้าแอป SCB Easy เลือกบัตรเครดิตที่ต้องการ เลือกไปที่คะแนนแล้วกดแลกรางวัลแล้วกดเลือกกองทุน SCB ที เอ็ม เอฟ และใส่จำนวนคะแนนที่ต้องการแลกง่ายๆแค่นี้ ซึ่งวิธีนี้จะแลกได้เฉพาะกองทุน Money Market Fund ซึ่งเป็นกองทุนความเสี่ยงต่ำที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากธนาคาร แบบที่ สอง แลกผ่านแอป InnovestX ซึ่งวิธีนี้จะแลก point ได้ทุกกองทุนที่ขายผ่าน InnovestX เลย ขั้นตอนแลก point ก็จะคล้ายกับวิธีแรก หนึ่ง ให้เข้าไปที่แอป SCB Easy ก่อน เริ่มต้นเหมือนข้อ หนึ่ง กลับไปย้อนดูได้ สอง กดเลือกคะแนนสะสมเป็นส่วนลดกองทุนของ InnovestX หลังจากนั้นเราจะได้รหัสส่วนลดหรือ e-coupon มา จากนั้นเราก็สามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดในการซื้อกองทุนรวมผ่าน InnovestX ได้เลยนะ โดยใครที่ยังไม่มีบัญชีกองทุนกับทาง InnovestX เนี่ยต้องเปิดบัญชีก่อนถึงจะนำโค้ดมาใช้ได้ ซึ่งอัตราการแลก point ของบัตร SCB เนี่ยก็จะแตกต่างกันไป โดยเริ่มแลกขั้นต่ำที่ หมื่น หรือ หมื่นสองพัน คะแนน เท่ากับ หนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับบัตรแต่ละประเภท <coughs> เจ็บคอ ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ SCB หรือบัตรอื่นๆได้ที่ Point to Invest ว้าวยังคุ้ม ใครมี Point ก็อย่าลืมไปจัด